I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง WillzakunG Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะคะผมก็จะมาทำการรีวิวแอดออนที่ผมเล่นใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในดินแดนราชันย์มังกรเพิ่งลงไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็จะทำการแจกแอดออนด้วยเนาะเดี๋ยวจะมีแอดออนอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะแอดออนแรกนะครับก็น่าจะคุ้นตากันดีนะครับนั่นก็คือเป็นแอดออนสำหรับนับวันในเกม Minecraft นะครับก็อยู่ตรงมุมซ้ายบนของหน้าจอเลยนะครับแอดออนที่สองนะครับมีชื่อว่า yBiomesCraft นะคะเป็นเกี่ยวกับการเพิ่มสิ่งมีชีวิตใหม่นะครับเช่นแมลงเต่าทองและคูนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาลืมไปว่ามันไม่ถูกกัน แล้วก็มีน้องกระรอกด้วยนะครับอืมน่ารักมาก แล้วก็มีน้องกบนะครับซึ่งบางตัวก็อาจจะไม่เห็นในร้อยวันเพราะว่าเราไม่เจอไบโอมของมันอะไรประมาณเนี้ยนอกจากนี้นะครับแอดออนนี้ก็ได้เพิ่มไบโอมใหม่เข้ามานะครับให้เราแบบตื่นเต้นกับมันเนาะอย่างเงี้ยนะครับมีใบไม้สีอื่นๆมากมายนะครับแล้วก็แบบมีไบโอมพื้นดินแปลกๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันแบบใน world ปกติที่ไม่ได้เพิ่มแอดออนเนี่ยมันก็ไม่มีใบไม้แบบนี้ใช่ปะอืมมันก็เลยทำให้เกม Minecraft ของเราเนี่ยน่าเล่นยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
Wow.
ต่อไปแอดออนที่สามนะคะมีชื่อว่า Ambient Sound ก็คือเป็นแอดออนเพิ่มเสียงธรรมชาติให้กับตัวเกมนะครับทำให้แบบมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับลองฟังดูนะฮะใช่ครับมันจะเป็นการเพิ่มเสียงทุกๆที่ที่เราไปเลยครับถ้าเป็นในป่าเนี่ยก็จะเพิ่มความธรรมชาติถ้าเป็นถ้ำก็จะเพิ่มความหลอนเข้าไปอีกฮะต่อไปแอดออนที่สี่นะคะมีชื่อว่า Ores Plus นั่นเองเนาะก็เป็นแอดออนที่เพิ่มแร่ใหม่เข้ามาในเกม Minecraft นะครับก็หน้าตาตามนี้เนาะ ซึ่งแร่ทุกอันที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับสามารถนำมา craft เป็นชุดเกราะได้นะครับ ซึ่งก็เอามา craft เป็นอุปกรณ์ก็ได้นะคะพวกอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถ craft ได้หมดเลยเนาะหรือเอามาทำการอัปเกรดให้มันแรงกว่าเดิมให้มันดีกว่าเดิมก็ได้นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเกี่ยวกับการเพิ่ม option ของชุดเกราะนะคะพวกแบบเอาอัญมณีเนี่ยนะคะมาตีเข้ากับชุดเกราะให้มันแบบเป็นชุดเกราะเขาเรียกว่าอะไรอีกขั้นหนึ่งอ่ะมันจะเพิ่ม option ให้เราอย่างเช่นเพิ่มเลือดอะไรเงี้ยป้องกันไฟอะไรประมาณเนี้ยท่านผู้ชมก็ลองไปศึกษาดูเองนะฮะ เพราะว่าผมพูดในคลิปเนี่ยก็คงจะแบบนานนะคะไม่ใช่อะไร แอดออนที่ห้านะครับมีชื่อว่า Dynamic Light นะครับก็คือเป็นการ เพิ่มความสมจริงให้กับไฟอีกแล้วฮะ <laughs> เพิ่มความสมจริงนี่เยอะหน่อยเนาะก็คือเมื่อเราเวลาถือ torch นะครับหรือว่าถือบล็อกอะไรก็ได้ที่ให้แสงสว่างนะครับเวลาเราถือเนี่ยบริเวณรอบๆมันก็จะมีไฟตามติดตัวเราไปด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เนาะมีพวก glowstone sea lantern พวก torch อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับแล้ว torch เนี่ยสามารถถือมือซ้ายได้ด้วยนะครับก็ผมว่ามันเป็นประโยชน์มากนะคะเวลาลงถ้ำเงี้ยนะครับก็ก็น่าจะเห็นในไหมครับเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันของผมนะครับอืม แอดออนที่หกนะครับมีชื่อว่า True Backpack นะครับก็คือเป็นแอดออนกระเป๋านั่นเองเนาะก็มีหลายหลากสีมากเลยนะครับแต่มันได้แค่บางสีเนาะก็ท่านผู้ชมก็ต้องลองไปย้อมกันดูเอานะครับอันนี้เป็นวิธีการ craft เนาะก็ใช้พวก string หนังแล้วก็กล่องนะครับ ส่วนการย้อมเนี่ยนะคะมันก็มีสีที่ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือใช้เหล็กแล้วก็ blue ice นั่นเองนะครับลองอันแรกเป็น blue ice เนี่ยเห็นปะสีสวยมากเลยนะครับส่วนเหล็กก็แบบเออแปลกๆนิดนึงแต่ก็สวยนะครับและทีนี้นะครับกระเป๋าเนี่ยมันมีเอาไว้เก็บของใช่ปะแล้วมันก็มีวิธีการเพิ่มจำนวนพื้นที่ในการเก็บของนะครับโดยใช้ Ender Bag นั่นเองนะครับเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรช่องเก็บของให้เรามากขึ้นนะครับก็คือประมาณว่าเราจะพกของไว้ติดตัวเราได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีไอ้เจ้านี้ด้วยนะครับคือแบบสมจริงมากๆเลยนะ โอเคส่วนวิธีการใช้นะครับเราก็แค่เดินเข้าไปหามันเลยฮะ เนี่ยแค่นี้ก็เป็นการสวมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราควร craft ก็คือ remove backpack นะครับก็คือใช้หนังวัวสามอันนะครับแบบนี้เนาะก็ตอนแรกผมดูเป็นถุงมือนะครับแต่มันก็ไม่ใช่เนาะก็คือเรากดค้างเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการโยนกระเป๋าของเราลงนะครับจากนั้นเราก็อาจจะเอาของของเราเนี่ยใส่เข้าไปในกระเป๋าก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเก็บขึ้น แล้วก็เดินไปตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็วางลงเมื่อเราอยากจะเก็บของหรือว่าเราจะเอาของออกมาจากกระเป๋าก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นมุมมองด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรา <laughs> เนี่ยทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราใส่กระเป๋าแล้วเราไปเข้าใกล้อีกกระเป๋าหนึ่งอ่ะเออมันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับก็คือเวลาเราจะ เขาเรียกว่าอะไรทิ้งกระเป๋าลงอ่ะมันจะทิ้งอันที่เราสะพายก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทิ้งอันที่มันติดกันน่ะนะครับเออแปลกดีเว้ย แอดออนที่ เจ็ด นะครับ ก็คือเป็น signature ของเราเลยนะครับนั่นก็คือ Dragon Mount สอง Refurbished นะครับ ก็เป็นแอดออนมังกรนะครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิวกัน อันนี้นะครับมีชื่อว่า Celestial Skullculator นะครับ ที่เราเจอกันบ่อยมากที่สุดเลยนะครับที่เราเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันนะครับ โอเค อันนี้ก็ Ender Dragon นะครับ ก็น่าจะดูกันแล้วเนาะ อือหือ ปัดเอาซะน้องแบบปิวเลยนะครับ ต่อไปเป็นมังกร Sky Sailor นะครับ มีทั้งหมด สี่ ประเภทเนาะ ก็ตัวแรกนะครับ เป็นมังกรที่จะเกิดในไบโอมภูเขานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เกิดบริเวณไบโอมน้ำแข็งนะครับ ส่วนอันนี้เกิดในไบโอมทะเลทรายนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ อู้ เกิดเยอะจัง ตัวนี้จะเกิดในไบโอม Plains นะครับ โอ้แหลกแหลกแหลก ตัวนี้ก็พบในไบโอม Plains เหมือนกันนะครับ เป็นมังกรไฟเนาะ ตัวนี้มังกร Nether นะครับ ก็ตามชื่อเลยมันก็จะพบในนรกนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวโหดสุดใน Nether เลยนะครับ นั่นก็คือ The Magma Dragon นั่นเองเนาะ อันนี้มังกรสวรรค์นะครับ ก็พบได้ที่ไบโอมสวรรค์นั่นเองนะครับ ซึ่งมังกรที่ว่ามาทั้งหมดนะครับ มันก็จะ drop เกล็ดของมันแล้วก็เนื้อนะครับ เกล็ดของมันสามารถนำไป craft อุปกรณ์แล้วก็ชุดเกราะอะไรได้นะครับ ต่อไปเป็น Skeleton Dragon นะคะ มังกรตัวนี้มันจะแพ้แสงแดดนะครับ แล้วก็จะพบได้ทั่วไปในถ้ำนะครับ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น Wither Dragon นะครับ ซึ่งมันเป็นมังกรที่พบได้ใน Nether นะครับ ซึ่งสองตัวนี้มันจะเป็นแนวแบบมังกรที่ใกล้ตายแล้วอะนะคะ มันต้องแบบหาอะไร buff มานิดนึงนะครับ โดยสองตัวนี้มันจะต้องใช้ไข่มังกรในการเขาเรียกว่าอะไรทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองให้ไข่มันดู จึ๊บ นี่เห็นปะ มันก็จะกลับมามีชีวิตอีกรอบหนึ่งนะครับ เราสามารถขี่มันได้นะครับ เนี่ย เห็นปะ เออ ปีกมันสวยเนาะ อ่ะ ลองตัวนี้สิ นี่นะครับ มันแบบ เออ มันแฟนตาซีมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับ ขี่ได้ด้วยนะ และนี่ก็คือแอดออนทั้งหมดที่ผมใส่เข้าไปเล่นใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในดินแดนราชันมังกรนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะไปเล่นอย่างสนุกและก็เมามันอย่างที่ท่านผู้ชมอยากเล่นนะครับ ส่วนแมปหนึ่งร้อย วันที่ผมเล่นนะครับ ก็ทำการแจกด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนลิงก์ก็อยู่ตรง description หรือตรงคำอธิบายด้านล่าง ทั้งแอดออนแล้วก็แมปเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ